ท่านอ๋องน้อย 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 เชิญนั่งเชิญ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 นะเชิญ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 ตาม
เชิญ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 นั่งเชิญนั่ง เชิญเชิญ
เชิญนั่งก่อน
สบายทุกคนเชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญเชิญ
ทุกท่าน วันนี้ ท่านอ๋องน้อยกลับสู่ยุทธภพอีกครั้งพวกเราดีใจเป็นอย่างยิ่งนะมาทุกท่านยกแก้วขึ้นมาดื่มกันหน่อย
เดิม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 
มาดื่ม
ดื่ม
เดิม
ดื่มดื่ม
ดื่ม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 
เดิมเดิมเดิม
ตามสบายตามสบาย
ในท่านเฉิงท่านเหลียง จอมยุทธทุกท่าน พักนี้เมืองฝอซานของพวกเราไม่ค่อยสงบ เนื่องจากมีท่านเหลียงและจอมยุทธทุกท่านอยู่ด้วยประชาชนในฝอซานจึงอยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตลอดที่ผ่านมาท่านเหลียงทำเพื่อประชาชนในฝอซานเรา ข้าเห็นแล้วรู้สึกเหนื่อยแทนท่านเหลียง ดังนั้น วันนี้ข้าจึงเชิญท่านอ๋องน้อย ให้เขา ช่วยเหลือท่านเหลียงรวมทั้งจอมยุทธทุกๆท่านเพื่อสร้างคุณงามความดี สร้างความผาสุกให้กับ ประชาชนในฝอซานข้าจึงขอเสนอให้ท่านอ๋องน้อยเข้าร่วมสมาคม
โอ้ดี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 เดิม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 ต้อนรับต้อนรับต้อนรับยินดีต้อนรับ
อ๋อดีดีเชิญเชิญเดิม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  ท่านอ๋องน้อย ได้ยินว่ามังกรไร้เงาของท่านร้ายกาจมากข้าขอคำชี้แนะด้วย
อาจารย์ถังอย่ามาท้ากันตอนนี้เอาไว้วันหลังดีกว่านะ
ใช่ อย่าเพิ่งท้าเลยตอนนี้นะ
ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าโถ่
เอ๊ะนายท่านเฉิง ข้าคิดว่าเขาพูดมีเหตุผลนะ ฮะ ในเมื่อวันนี้ท่านเหลียงกับท่านอ๋องน้อยได้มาพบกันก็ให้พวกเขาประลองกันหน่อยเป็นยังไงล่ะฮะ
โอ้ดีดีดีประลองกันหน่อย
นั่นดีนะ
ดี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 ประลองกัน
นะประลองกันหน่อย
น่าดีนะเขาว่า
ประลองกันหน่อยใช่
ใช่ประลองหน่อยอยากเห็น
ดีนะดีนะ
ประลองเถอะประลองเถอะ
ไม่ดีแน่
เราจะได้เปิดหูเปิดตานะ
ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก
ดีอยากเห็นอยากดูอ่ะ
จริงไหมจริงไหมฮะประลองกันหน่อย
เอามาทุกท่านทุกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นวันนี้ท่านอ๋องน้อยกลับเข้าสู่ยุทธภพแล้วพวกเราต่างก็ดีใจมากใช่ไหมล่ะ ส่วนเรื่องที่ท่านเหลียงกับท่านอ๋องน้อยจะประลองกันเนี่ยเขาว่าเอาไว้วันหลังก็แล้วกันใช่
โอ้ใช่ใช่
หมาผิด
นายท่านเฉิงทุกท่านข้าคิดว่าวันนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ให้
มีเหตุผล
ใช่ใช่
พวกเขาแลกเปลี่ยนวิชาพวกเราจะได้ถือโอกาสนี้ชมเป็นขวัญตายัง
มีเหตุผล
นั่นสินะอาจารย์เหลียงจะปฏิเสธเลยนะเอาหน่อยนะ
ไงล่ะ ใช่ใช่อยากเห็นอยากดู
นะอาจารย์เหลียงนั่นโอ้
ไม่ดีมั้ง ไม่ดีนะเอานะ
ท่านอ๋องน้อย นี่เป็นโอกาสที่หายากนะเจ้าควรถือโอกาสนี้สั่งสอนเขาหน่อย
ไม่เขาว่าไม่ดีหรอก
ดีสิดีดี
ว่าเอานะอาจารย์เหลียงนะเอานะเอาหน่อยนะอาจารย์เหลียง
อยากเห็นอยากดูอยากขอดูอยากเห็น
อ๋องน้อยไปแล้วไปนะ
ไปเลยไปเลย
เอาหน้าอาจารย์เหลียง
อาจารย์เหลียงตามไปเลยตามไป
อาจารย์เหลียง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มเลยเอาเลยเอาเลย
ติดๆ ไม่ดีมั้ง ดี
ทุกคนเงียบหน่อย20 ปีก่อนข้าแพ้กับเหลียงจันทร์วันนี้ขอแก้มืออีกครั้ง ขอให้ทุกท่านเป็นสักขีพยานด้วย ว่าฟอซาน นอกจากมีเหลียงจันแล้ว ยังมีข้าอ๋องน้อยอีกคน
ท่านอ๋องน้อยอย่าไปหลงเชื่อคนอื่นนะ
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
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 โอ้ เจ้าอ๋องน้อย
เฮ้ยไม่ต้องพูดเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดูท่าร้ายกาจมาก ดูการยากดูการยากแต่ละก้าวแต่ละก้าว
ยากแบบ สิงเขย่าไฮโลใช่ไหม
ใช่นานไปหน่อยนะ
ไม่รู้
นานไปนิด
มือเหมือนมากเลยมันท่าเขย่า
เสียงก็คมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เท่าแก่ลง ข้าว่า อย่าให้พวกเขาสู้กันต่ออีกเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> แต่ท่านเฉิงท่านอย่ารีบร้อนดูก่อนค่อยว่ากัน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
น้อย
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ จื้อจง
เสี่ยวหยิน
จื้อจง
เสี่ยวหยิน
พี่เคยไม่เป็นไรนะ
เขาไม่เป็นไร
นายท่านไม่เป็นไรนะ
ข้าคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว เจ้าหายไปไหนมา
เสี่ยวหยินข้าตามหาเจ้าแทบแย่นะ
เขาคือลูกชายของเรา
โอ้ ลูกพ่อ เสี่ยวหยิน เรื่องระหว่างข้ากับเหลียงจันยังไม่จบ เจ้ารอข้าก่อนนะ
จันเลยไม่อย่านะไม่
ปล่อยข้าสิ
นี่ เจ้ารู้หรือเปล่า เจ้าหายตัวไปหลายปี ใครช่วยดูแลเราสองแม่ลูกมาตลอด ก็คือท่านหมอเหลียงที่ยืนอยู่ข้างหลังเจ้า
เออสอลุกขึ้นเถอะ
ท่านอย่าสนใจข้า ให้ข้าพูดออกมา
อืม
ตั้งแต่เจ้าจากไป ข้าก็ไม่ได้ข่าวคราวของเจ้าอีก เราสองแม่ลูก เกือบจะเอาตัวไม่รอด โชคดีที่ท่านหมอเหลียงตามหาเราเจอ เขาให้ค่าครองชีพกับเราทุกๆเดือน ตอนที่ลูกชายเจ้าล้มป่วย ท่านหมอเหลียงก็ช่วยรักษาให้ แต่ว่า พอเจ้ากลับมาก็ท้าสู้กับเขา บอกมา เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไง บอกมาสิ
เออ ท่านอ๋องน้อย เรื่องในอดีตนะ ท่านเข้าใจก็ดีแล้ว ที่สำคัญในตอนนี้เห็นพวกท่านอยู่พร้อมหน้ากัน ข้าก็สบายใจแล้ว
เหลียงจันขอบคุณมาก
ถ้าทางเป็นคนผิดหวังเนี่ย
เหลียงจัน หลายปีมานี้โชคดีมีท่านคอยดูแลพวกเขาข้าไม่รู้ว่าจะขอบคุณท่านยังไงดี
ไม่ต้องเกรงใจ ท่านอ๋องน้อย เห็นพวกท่านได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ข้าก็พอใจแล้วล่ะ
เมื่อ20 ปีก่อน ท่านชนะข้าในการต่อสู้20 ปีให้หลังท่านก็ยังชนะใจข้าอีก ขอบคุณมากนะ
ท่านอ๋องน้อย จากนี้ไป ท่านคิดจะทำอะไรเหรอ
ข้าจะพาลูกเมียไปจากฝอซาน เริ่มต้นกันใหม่
ท่านอ๋องน้อยข้าขออวยพรพวกท่าน
ขอบคุณ เหลียงจัน มีอยู่เรื่องหนึ่งข้าอยากจะบอกท่าน
เชิญพูดมาเลย
ระวังหลงจินเซิงให้ดี ครั้งนี้เขาเป็นคนยุให้ข้ามารับมือกับท่าน ต่อไปนี้ ต้องระวังเป็นพิเศษเชียวนะ
ขอบคุณ
ข้าขอลา
ลาก่อน
ลาก่อน
เออ
ครับท่านพ่อ
<laughs> เออมานั่งสิลูก
ครับ
เออ ดูเจ้าสิเหงื่อออกเต็มหน้าเลย ไปทำอะไรมา
ข้าไปวิ่งออกกำลังกาย
วิ่งออกกำลังกายเหรอ
ใช่
อยู่ดีๆทำไมต้องไปวิ่งด้วยล่ะลูก
พรุ่งนี้ข้าจะแข่งกับคนอื่น
แข่งกับคนอื่นเหรอ <laughs> เออร้ายกาจจริงๆถ้าเจ้าเข้าร่วมการแข่งขันต้องไปที่หนึ่งอย่างแน่นอน
ท่านพ่อพรุ่งนี้ถ้าข้าได้เป็นที่หนึ่ง ท่านพ่อจะให้รางวัลอะไรกับข้า
ฮะ โอ้ถ้าเจ้าได้เป็นที่หนึ่งแล้วก็ พ่อจะมอบนาฬิกาเรือนนี้ให้เจ้าดีไหม <laughs> เออพ่อยังมีธุระสำคัญต้องไปจัดการเจ้าอยู่บ้านก่อนรอพ่อกลับมากินข้าวด้วยกันดีไหม
ครับ
<laughs>
เอาละทุกคนประจำที่ เตรียมพร้อม ไปได้
สู้เขาสู้สู้เขาสู้แม่สู้เขาสู้เขาสู้เขาอย่ายอมอย่ายอม
สู้สู้
สู้เขาสู้
อย่ายอมลูกอย่ายอมสู้
สู้เขา
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้แล้วลูกใกล้แล้วใกล้แล้วลูก
เร็ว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 
อีกนิดอีกนิด
ข้าเก่งกว่า เอาอะไรขึ้น เอา
สู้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 
เย้
เย้ชนะแล้ว
เย้
เย้เย้
ชนะแล้ว
เย้ อาปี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 
ลูกพ่อ เป็นไงบ้าง <laughs> นี่ลูกพ่อทำไมไม่สนใจพ่อล่ะ ลูกพ่อขาของเจ้าเป็นไงเจ็บอยู่หรือเปล่าฮะ เจ็บมากไหม ลูกพ่อ ดูให้ดีๆสิ เห็นไหม พ่อซื้ออะไรมาให้เจ้า เจ้ายังจำได้ไหม พ่อเคยรับปากเจ้าว่าถ้าหากเจ้าชนะพ่อจะมอบนาฬิกาเรือนนี้ให้กับเจ้า ถึงแม้ว่าเจ้าจะแพ้แต่ว่าพ่อก็จะมอบให้เจ้า เด็กดี รับไว้สิ
เขาไม่ต้องการนาฬิกาเขาต้องการชัยชนะเขาต้องการชัยชนะ
เอาออกไป
ค่ะคุณชัยเฮ่อ
ทำไม มีธุระเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี แล้วดูนาฬิกาทำไม
อ๋อ คุณชัยเฮ่อ
เงียบเงียบ ถ้าเจ้าอยากจะไป ก็ไปสิ ไสหัวไปเลย เดี๋ยวก่อน
มีอะไรอีกล่ะคุณชัยเฮ่อ
เจ้ากำลังเดินออกไป ข้าบอกให้เจ้าไสหัวไป ข้าอยากให้เจ้าคลานออกไปจากที่นี่ซะ
อย่าแกล้งข้าอีกเลยคุณชัยเฮ่อ
ทำไม ข้าแกล้งเจ้าไม่ได้หรือไง ถ้าเจ้าพูดมากอีกแล้วก็ ข้าจะให้ลูกน้องข้ากระทืบเจ้าจนคลานไม่ไหวเลย ไป
ข้าคลานก็ได้
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เออเออ
คลานไปดิคลาน
ค่อยๆเออ
หน่อย ดูนาฬิกาเลย มันทำให้ข้าน่ะอารมณ์เสียนะ
ดูนางที่สะบัดแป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 ดไปนู่นนะ
เนี่ย ยังยืนเซ่ออยู่ทำไมอ่ะ ช่วยไปยุงข้าดิ
ครับคุณชาย
เอาละพวกเจ้าสามคนไปขนของที่ท่าเรือนะครับ
ครับ
เกาหมิง คุณชายเฮ่อ ไปเดินเล่นกับข้าหน่อยดิคุณชายเฮ่อ ข้ากำลังช่วยงานนายท่านอยู่ให้คนอื่นไปแทนได้ไหม นี่จะพูดอะไร พูดอีกทีดิ ช่วยทำงานให้นายท่านเหรอ นี่ใช้พ่อข้ามาขู่ข้าเหรอ ทำไม เจ้าโกรธมากเหรอ น่าจริงก็อัดข้าเซ่ อ๋อ ทำเป็นยิงเหรอ อ๋อเพราะว่าพ่อข้าเห็นความสำคัญของเจ้าก็เลยไม่เห็นข้าในสายตาใช่ไหม เจ้าอย่าลืมว่าข้าเป็นคนเก็บเจ้ากลับมาเลี้ยงเหมือนหมาตัวหนึ่ง เจ้าอย่ามาอวดดีกับข้าเข้าใจไหมไอ้คนบ้านนอก ทำไมไม่พูดล่ะ เมื่อกี้ยังถูกข้าเหมือนหมาทำไมไม่พูดล่ะ ไม่พูดใช่ไหม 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 น้อยดี ดี ดูสิว่าเจ้าจะทนต่อได้ไหม
หยุดนะ เฮ้อ จะทำอะไร มานี่สิ
จะระวังตัวให้ดีเถอะ
เออ บอกพ่อมาสิเจ้าโมโหเรื่องอะไรกันแน่ เออ บอกพ่อมา
พ่อจะไม่รู้อะไร แต่ละวัน พ่อเอาแต่ทำงาน ไม่เคยสนใจข้า พ่อรู้ไหมว่าข้าคิดอะไรอยากทำอะไร หมาตัวนั้นที่พ่อเลี้ยงไว้ มันมากัดข้า ถ้าเป็นพ่อจะโมโหไหม
ใช่ใช่ใช่ เออ เจ้าพูดถูกละ พักนี้พ่อไม่มีเวลาดูแลเจ้า เออ มีอะไรก็บอกพ่อมาตามตรง ถ้าเจ้าต้องการอะไรพ่อจะส่งคนไปซื้อมาให้ดีไหม
เฮ้ยข้าไม่ต้องการของ
เฮ้ย ในเมื่อพ่อไม่รู้ งั้นเจ้าก็บอกพ่อให้รู้เรื่องได้ไหมล่ะ
โถ่พ่อไม่เข้าใจหรอก
แล้วเจ้าโมโหเรื่องอะไรล่ะ
พ่อ ข้าเกลียดขี้หน้าไอ้เหลียงปี
ว่าไงนะ เหลียงปีกล้ามายุ่งกับเจ้าเลย
ตั้งแต่เล็กจนโต พวกเขาดูถูกข้าตลอด เก่งกว่าข้าทุกอย่าง ในเมื่อเรามีเงินเยอะทำไมสู้เขาไม่ได้เล่า
เฮ้ยเฮ้อเอ๋อไม่มีใครเอาพวกเจ้ามาเปรียบเทียบกันหรอก เฮ้อเอ๋อเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว
ข้าไม่สนถึงยังไงข้าต้องเหนือกว่าเขาให้ได้อะ
ได้ เฮ้อเอ๋อ พ่อจะช่วยเจ้าหาวิธีรับมือกับเหลียงปีดีไหม
ถ้าพ่อมีวิธีเหรอ
<laughs> พ่อมีวิธีอยู่แล้ว แต่ว่า เจ้าต้องเชื่อฟังพ่อ และต้องมีความอดทนเข้าใจไหม
ซาลาเปาร้อนๆไม่จะซาลาเปา
ซื้อฟันได้ไหม
ไม่ขายนะฟัน
ช่างมากเลยนะซื้อฟัน
นั่นคุณชายปีนี่
ไปทางนู้นกันเถอะ
ได้
ฟังหยี เดี๋ยวฟังหยี ฟังหยีเดี๋ยว
นี่ปล่อยข้าสิข้าเจ็บนะ รีบปล่อยฟังหยีเดี๋ยวนี้นะ
นั่นสิรีบปล่อยฟังหยีนะ
นี่มันเรื่องของเราพวกเจ้าอย่ามายุ่งนะ รีบไปซะ
พวกเจ้าไปก่อนเถอะ
ไป
ระวังตัวด้วยล่ะ
วันนี้จะต้องบอกข้าให้รู้เรื่องนะ ว่าทำไมเจ้าหลบหน้าข้าตลอดอะ
อาทิตย์ที่แล้วข้าได้รับจดหมายจากท่านพ่อ ท่านอยากให้ข้า ไปเรียนต่อที่ฮ่องกง
ไปฮ่องกงเหรอ เฮ้ย ฮ่องกงไม่เหมาะกับเจ้าหรอกจะไม่ไปไม่ได้เหรอ
พ่อฝากความหวังกับข้าสูงมาก อยากให้ข้าเป็นนักบัลเล่ต์ชื่อดังในวันข้างหน้า ถ้าเราคบหากันต่อไป หากต้องอยู่คนละที่ ต่อให้รักกันแค่ไหน ก็ไม่อาจอยู่ด้วยกันได้
เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ ข้าจะหาวิธี